เสาร์อาทิตย์อยู่เสาร์อาทิตย์
2 มีนาแล้วเขาสิจองอีหยังไว้เถอะ
โมโหน้ำมันแล้วมันบาง
จองอิหยัง
เขาสิจองชุดพิธีงานเขาวะ
ผู้ใด
อีหมดว่ะ
ซั่นล่ะบักเบียร์ไปกดดันสัปเหร่อครับ
เองก็บอกว่าพร้อมกัน
<laughs>
เอ้า
เขาเอาแต่งก่อนเหรอ
บ่แม่นว่าก็ข่อยเด้
หืม
บ่าวแม่นว่ากูหลังจากมึงสองมือเพิ่นว่าเพิ่นไปบอกอยู่หั่นล่ะตายกูเลยเพิ่นว่า
ผู้ใด
บ่าวแม่นอย่าไปคุยนะว่าเรื่องนี้มันเป็นไปบ่ได้เห็นไหม
เออ
แกว่าสิติดต่อหลังจากกันเขาสองมือแกว่าซี่
พอดีก็
วันนี้เขาเลยถามว่าเอ้าไปมื้อไหนบ่าวแม่นว่าโอ้ยบ่แม่นดอกบ่แม่นดอกเพิ่นว่าเพิ่นบอกไว้แต่พุ่นแหละ เพิ่นว่าไปหลังจากเขาสองมือเลย แต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้ยังไงมึง
มึงของมึงเนี่ยสิแต่งหรือสิปะนี่
เนาะวันนี้วันพระ
เขามื้อนี้บ่มื้อนี้
บ่ฮู้แล้ว
อ๋ออาจารย์มึง
โอ้ย
วันพระเขาเอาไปเฮ็ดหยังอยู่แล้ว
ของอ่านหนังสือเนาะ ก็มันก็ซ้ำนั่นเลยเนาะ ก็ว่าก็เลยว่าเออดีละป้าดีละป้าแล้วสิได้บ่ขังก็เลยว่าจังซี่ต้อง3 บาท
เบิ่งมือคิวสัปเหร่อครับ มือคิวสัปเหร่อของมึงเท่าใดแท้
เป็นคนนับ
ของมึงเท่าไหร่
ก็50 บาท
2 ล้าน
นายกกันเป็นคอ
หมดมึงเบิ่งเด้อมาเกิดมาแต่ง2 ล้าน ทอง50 บาท ได้กินยังว่าได้นั่งโต๊ะนำเขาบ่นี่
ว้ายโต๊ะข่อยนี่กับข้าวหลายที่สุดอีหลี จนบ่มีหม้องว่างเนาะ
โต๊ะกูก็หลาย
ฮะ นั่งว่ะ
ใครมึงกินข้าวอยู่บ่
ว้าย
ฮะ
ข่อยบ่ได้ผูกฮอดแขน
หมู่บักตะหมู่เพื่อน
เดี๋ยวจักหน่อยข่อยเอิ้นเดี๋ยวผู้นั้นว่านี่ลาบหมูเออลาบมาเนี่ย เดี๋ยวก็บอกผู้หนึงเป็นอย่างมาสามคนสี่คนเอ้ยบ่ได้ผูก
เนี่ยมันว่ามึงบ่ได้ผูกแขนมันจำได้
เออบ่ได้ผูก
เอ้ยมึงอย่ามึงสิแต่งอยู่ มึงบ่ผูกเขา มึง เออ
ข่อยบ่ได้ผูกบ่มีเงินเนาะ
มึงสิแต่งอยู่อะอ้าว
แต่กูบ่ได้ผูกแขนหลัง
แล้วนี่
ฮะอีหลีน่ะ <laughs> หมดอย่าลืมจดทะเบียนสมรสเด้อบักเกอร์มันน่ะเขามึงสิจดทะเบียนบ่ฮะ
บ่
มึงบ่จดมึงบ่จดเขาบ่ยอมดอก
แม่เจ้าบ่าวก็น้ำตาไหลน้ำตาย้อย
ดีใจหลาย ดีใจ
ตามันห้องอยู่แต่เช้าแต่มาหาแม่
ลุงเรามาสองรอบแล้ว
ย่างไปเขาไปดึงแขนไปเขา
เออ
จะไปไสว่าเอาลาบงัวไปให้แกก่อนนะเหรอ
ขี่รถมากูถามกินลาบงัวนำเหล้าอยู่กินขี้กูบ่พ่นน่ะ <laughs> ไปขัวลาบงัวกินเนี่ยกูหิวข้าวกูถ่ากินข้าวมึงนี่นี่
เราเดี๋ยวหาอยู่เฮียนคือบ่เห็น
ขี่มานี่สองรอบแล้วขี่ย่านมาจอบหลาน
เบิ่งแล้วเศร้าห้องแล้วแหละแต่งแล้วแล้ว
บัดนี้ก็
อันเฮาก็บ่ได้ไปครับ
ตัว
สาวว่าอะไร
เขาขอประวัติน้ำยาเขาจะทำ
บักเกอร์มึงเขามึงสิเอาจั่งใดเนี่ยนี่
เอาหยัง
มึงสิไปหมั้นซื่อๆรึจั่งใดสิจัดพิธีซื่อบ่นี่
มันก็ยังบ่นอบน้อมคือเก่า
มึงคือบ่แต่งให้มันแล้วโลด มึงสิไปหยังดู๋แท้
โอ้ย
กิน
นายเพิ่น
โดนๆเลย
ฮะ
เสื้อ
กินโดนๆเลย
มันเบิดคือหยังวะ
ใส่เสื้อ เอ้ยกูชนะมันก็ว่าตัว
ชนะก็ไม่ได้แต่งงาน
<laughs> บักเกอร์
แต่รถรู้จักอยู่บ่ อีมึงบ่ต้องนี่ก็ นัดมื้อแต่งเลย
มึงก็แต่งให้มันแล้วโลดมึงสิไปหมั้นไปหยังเฮ็ดหยังเพื่ออิหยัง
ตามธรรมเนียมเนาะ
หึ
กูจะบอกเดี๋ยวกูไปหาแม่มึง
มึง มึงก็โอนเงินไปหมั้นให้มันแล้ว
เอามาดอกกุหลาบมันดีเลย
หมดมันโทรมาแล้วมันสิปะมึง เขามานำไปไถนาเสือกไปงานแต่งว่าซั่น มันเป็นบ้าบ่ว่าซั่น <laughs> เจ้าของนาท่าไถนาแล้วไปงานแต่งกับเสย
ก็สิยากหยังก็ไปเบิ่งตัวอย่างเขาว่าซั่นหั้นนะมึงไปหาอีหมดนี่
มึงก็ไปอ่อยมัน มื้อเราสิบ่ได้ผิดพลาดมึงว่าจั่งซี้มาเบิ่งตัวอย่างเขา มึงสิแต่งอยู่ไสมึงเอาอีหมดมาแต่งอยู่นี่ไป
อืม
เอามาแต่งอยู่บ้านมึงไปมันจั่งหลังใหญ่ ให้เขามาแต่งอยู่นี่ แม่นบ่ล่ะ
แล้วมื้อนั้นไปแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่แม่นบ่
ไป
กับแม่มึงแม่นบ่
แม่น
มึงก็ไปบ่อีพ่อ
มึง
บ่
มึงคือบ่ถ่ายตอนเว้าความเอ้ามึงบ่ได้ไปน่ะ
บ่เขาบ่ได้ไป
เอาบักลวง
ไปกูเห็นมันก็หน่อย
เขาไปไถนา
บัดจั่งซี้ล่ะมันมึงบัดมื้อพาพ่อแม่ไปบ้านพ่อเฒ่ามัน
บ่มีหม้องนั่งเนาะรถเต็มเนาะ
แน่ หกที่นั่งไปแค่ห้าคนหนึ่ง
ไปหาไป
มีน้อยไปอยู่บ่
พ่อกับแม่แม่นบ่ บักเทเกอร์อีกแม่ใหญ่ แม่ใหญ่น้อยแล้วก็อีหมดหกคนบ่ดิ
นะ
แม่ใหญ่น้อยก็ไป
ไป
<laughs> เขามึง200,000ทอง5 บาท มึงคือแต่งเขาน้อยแท้
หลายโพด
<laughs>
แต่เขาสิเป็นคู่ให้แต่งแสนเดียวนี่
แต่ว่ามื้อวานมันว่าลูกชายมันเอาเงินให้50,000
เอ้าบ่มีเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวบ่
เพื่อนเจ้าบ่าวก็บ่เห็นมี
เอ้า
เพื่อนเจ้าสาวก็บ่เห็นมี
มึงไปถ่ายคลิปแล้วมึงก็ไปนั่งกินนี่
อืม
อือ มีลาบงัวอยู่บ่
มีกันนั่นเด้ฮอมาลาบงัว
เออเฮ็ดควรแหม กูละชวนลุงเหลาลุงเหลามาจอบกูสองรอบแล้ว
โอ้ไก่ของเขามันแม่
เดี๋ยวก็มาอีก
เออ มึงไปแต่งโลดไปแต่งให้มันแล้วโลดมึงสิไปหมั้นหาหยังแต่งทีเดียวเลย
ไปยังหลายเที่ยแต่คือ
ไปบอกรถตาคมสันไว้ยังนี่ ฮะ <laughs> ช่างเอี่ยวบอกเด้ช่างเอี่ยวสิบ่พลาดเด็ดขาดเอาน้องนุ่นว่าสิมาหามื้อนี้
อืมไม่นะหา
อ่ามันแล่นดินแล้วก่อนสิมาหา
แล้วมันมาหรือบ่มาตกลง
ไปอั่นน้องนุ่นนำกูมื้ออื่น
ไปหยังก็
มาบ้านน้องนุ่นบ่
ไปหยัง
ฮะ ขายรถเกี่ยว เขามาเอามื้ออื่นนี่
มาเอาหรอบ่
สิมาเอามื้ออื่นนี่
คำนอกจักบาท
ฮะ อืม <laughs> คนหลายบ่ หมู่ครูโรงเรียนโนนเจริญมาบ่
หมู่มันไปอยู่สองสามคน
เอ้าหมู่ครูโนนเจริญบ่มาบ่ เอ้าเขาคือบ่ไป
เขาบ่ฮู้ซ้ำ
เอ้า
ถามบักนั่นหมู่ข่อยมันว่ากำลังฮู้เมื่อวานนี่
โอ้ยงานแต่งหลานชายกูรู้เรื่องมื้อคืนคันกูบ่ขี่กายกูบ่เห็นซุ้มดอกไม้กูก็บ่รู้ เขาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์บักแรงเลย FC สัปเหร่อได้เซอร์ไพรส์ สัปเหร่อบ่รู้เรื่อง <laughs> สัปเหร่อบ่รู้เรื่องไงครับ อันมื้อเช้ามึงมาเชื่อมหยัง
นั่นมันจะมาเชื่อมท่อเลย
นี่มันสิมาเชื่อมท่อครับ เขากำลังสิแห่ขันหมากไปสัปเหร่อโพโลไปนำเขานี่ถิ่มเลย เซอร์ไพรส์แบบเซอร์ไพรส์แรง
โอ้อยากอายไปหอนเขาประกาศเขาลงหอนรถเขาน่าสิยางแห่ไปนะ
เฮ็ดหยัง เออคนคือหลายอยู่
ตายอยู่ไส
เอ้าคนแห่คือหลายอยู่คือคนบ้านนั้นบ่
คนบ้านนั้น
ฮ้อ
เขายางมาเป็นหมู่เขาเลยโตนมั้ง
อืม
ซุ่มพี่ซุ่มน้องเขาเลย
อืม แปะวี่ผูกจักบาทลุงแปะแปะวี่
แล้วข่อยว่าได้ผูกว่า
เออเบิ่งพี่น้องเอ้ยบักเบียร์มึงเบิ่งเด้อเบียร์ มันสิแต่งเดือนหน้ามึงจำมันไว้เด้อนี่
บ่มีเงินเนาะบ่ได้ถือเงินไปเว้ย
มันบ่ เอายืมเขาติล่ะยืมเงินบักเบียร์เบียร์ยืมเงินค่าแขนนี่ล่ะผูกแขนว่าซั่น เอ้ย สัปเหร่อก็เครียดเลยครับ
เที่ยวหรือบ่ลงสีเจ้า
บ่แล้วสิแล้วง่ายบ่
บ่ไปหาบักสายันบ่
ฮะ
ความว่างนะ
อิหยัง
บ่ไปหาบักสายันบ่
ไปมื้อใด
มื้อนี้บ่
หือ ไปบ่ล่ะ
ไปเจอไปที่ล่ะ
เอ้ามึงบ่ไปไถนาบ่ มึงโทรไปถามเมียมึงก่อน
ไถหยัง หน้ามันเป็นร้อยไร่เจ้าเดียวน่ะ
นะ
เขาไถได้40ไร่แล้วเขาบ่ฟ้าว้เขาให้ไถไปเรื่อยๆ
โอ เอออีมดว่าเขามาถาอยู่นั่นมึงโทรหาอีมดเบิ่งมันไปบ่
เว้ยเจ้าก็ไปเสียมันมันก็จังซั่นล่ะ
อืม ดีบ่สิได้เมียคิดว่ามันสิดี
แต่ว่าเขาเอาเขาไปส่งซุมื้อยามเที่ยงดีอยู่
มันสิดีบ่ได้เมียน่ะดีนะ
บ่ดี
<laughs> เอ้ามึงเห็นเขาแต่งงานมึงอยากได้เมียบ่มึงตื่นเต้นบ่นานฮอดมื้อกูแท้น้อเนาะ มึงคิดจั่งซั้นบ่ <laughs> เดี๋ยวมึงจะรู้ว่านรกมันมีจริง
บ่น่าเลย
หาแต่ยามอยากได้กันล่ะมึงแต่งไปเอ้ยนี่แหละเอาลูกเอาเมียต้องตื่นแต่เช้า ต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มีลูกมีเมียต้องทำตัวใหม่ เอ้าแม่น้องนุ่นบ่รู้ว่ามึงเป็นสัปเหร่ออีหลีเอ้า เพิ่นว่ามันเอิ้นกันเล่นๆซื่อๆเพิ่นว่า <laughs> ไปแม่นบ่นี่บักตะนี่
อยู่หั่นแหละ
มันบ่ทันออกมานะ เดี๋ยวถ้ากู
มาจังได๋เบียดเต็มไตอันนั้นอยู่หมู่นั่น
เออ
บัดนี้หมู่ที่ไปนั่นเขากลับมาก่อนแล้วผู้กลับมาก่อนก็สิยังแต่หมู่สมหวังหมู่นั่นนะ
เออสิงแดง
ก็สิมาพร้อมกันกับเสี่ยตะเลย
เออ
รถคันสุดท้ายอะ เบียร์อัง
<laughs> โทรไปหาไอ้มดโทรไปหาไอ้มดมันไปนำบ่
ไปไส
เอาไปบ้านสายัณห์แล้วเนาะ
ไปเบิดแล้ว
โทรไปหามันก่อน รถเก๋งมึงอยู่บ่น่ะเอาไปคืนแล้วยัง
ยังบ่ทันได้ล้างอยู่
อืมเออเอารถเก๋งมึงไปก็ได้หรือมึงสิเอารถแก๊สกู
เอารถแก๊สไปดูก่อน
<laughs> มึงคือ ว่านนี่ เอาส่ำนี้นะครับ
เอี่ยวไปไสวะ
แล้วรอติดตามนะครับเนาะ เออว่ะ บ่ได้โทรเอิ้นช่างเอี่ยวว่ะ
มึงแม่ขับรถให้แกแล้วแม่นบ่
เอา พบพ้อกันคลิปหน้าครับ สำบายดี